เมื่อวันที่ 16 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา เทศบาลนครภูเก็ต ร่วมกับสมาคมวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทย จัดการแถลงข่าว ลงนามความร่วมมือ การจัดการประกวดวงโยธวาทิตจังหวัดภูเก็ต ประจำปี 2567 โดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27-28 เมษายน
ในเบื้องต้นเนี่ยผมเองก็ต้องขอบคุณนะครับทางสมาคมโยธวาทิตแห่งประเทศไทยนะ
วงโยธินแห่งประเทศไทยนะครับผมนายโกสินทร์สุประสิทธิ์วงศ์นะครับเป็นนายกสมาคมนะครับก็ เราเป็นองค์กรที่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับวงโยธินในประเทศไทยเป็นหลักอยู่แล้วนะครับซึ่ง
พื้นที่ของเทศบาลนครภูเก็ตในการจัดงานช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับความสามารถพิเศษของลูกหลานเราชาวเทศบาลนครภูเก็ตในโรงเรียนสังกัดเทศบาลนครภูเก็ตครับในเดือนเมษายนนะครับที่ว่าคงจะ เกิดประโยชน์กับบ้านเมืองเรา
ค่ะและสมาคมวงโยธวาทิตแห่งประเทศไทยค่ะ
นะครับก็เป็นโครงการนะครับและกิจกรรมดีๆนะครับ เพื่อที่จะได้สมัครนะครับ เพื่อที่จะนำมา พูดง่ายๆว่ามีเวทีในการ17นี้เองนะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะท่านนายกเทศมนตรีนครภูเก็ตและในที่เรียบร้อยแล้วโดยมีครูทุกท่านในสังกัดเทศบาลนครภูเก็ตเป็นสักขีพยานในวันนี้ค่ะ